ให้คนวิ่งไล่ตาม ให้แสดงความเห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกัน ทุกๆครั้งครับ คุณอาจจะแซงก็ได้นะครับคุณอาจจะเป็นคนแบบนั้นอยู่แล้วก็ได้นะครับ มีผลสำรวจหลังบ้าน8 ใน 10 พบว่ามือที่3ที่แซงเห็นอกเห็นใจคุณจะทำให้แฟนของคุณเปเขามากกว่า การสำรวจนี้พบว่าอะไรครับพบว่าเวลาที่เราแสดงความเห็นอกเห็นใจแฟนจะยิ่งทำให้แฟนรู้สึกดีกับเรามากขึ้น จะยิ่งทำให้เขารู้สึกดีกับเรามากขึ้น เพราะอีกฝ่ายจะรู้สึกปลอดภัย ในการมีเราอยู่เคียงข้างแม้ในวันที่โลกไม่เป็นไปตามที่เราคิด แสดงความเห็นอกเห็นใจครับ แต่ส่วนใหญ่เวลาสมมุติว่าแฟนทำอะไรพลาดมานะครับสมมติเราอาจจะลงทุนพลาดนะครับ 10,000 20,000 30,000 40,000 50,000แล้วแต่ทำเงินหายอะนะครับขับรถไม่ดีลงคูนะครับ บังเอิญว่ารถก็ไม่มีประกันด้วย แล้วมันเป็นความผิดของเขา คู่รักส่วนใหญ่คืออะไรครับ แสดงความเห็นอกเห็นใจหรือไม่ไม่ครับ แต่เขาทำอะไรครับ ด่าครับ โอ้โง่จังเลยนะครับเอาเมาแล้วขับขี่ทำไมไม่จอดรถเอาไว้แล้วฉันบอกแล้วใช่ไหมว่าเหล้ากินเข้าไปทำไมนักหนานะครับเดี๋ยวก็ตายนะครับเดี๋ยวก็ตายผ่อนส่งหรอกเอ้ยนะครับฉันบอกแล้วฉันเตือนแล้วกี่ครั้งกี่หนคุณไม่เคยฟังฉันเลยนะครับ เจตนาดีไหมดีนะครับ จะได้ปรับปรุงภายหลัง แต่แฟนไม่ได้คิดแบบนั้นครับสมองมนุษย์คิดอย่างเดียวว่าวิ่งออกจากความเจ็บปวดไปหาความสุขการถูกด่าเป็นความสุขหรือความเจ็บปวดตอบครูคมหน่อยครับ การถูกด่าเป็นความเจ็บปวดหรือความสุข คุณคิดแค่นี้ เจตนาดีไหมดีครับอยากให้เขาปรับปรุงครับ แต่คำที่พูดมันทำให้เจ็บปวด มนุษย์จำได้ไหมครับมีแค่สองอย่างที่มนุษย์จะทำวิ่งจากความเจ็บปวดไปหาความสุข เจตนาดีแต่คำพูดไม่ดีเท่ากับ เขาจะรู้สึกว่าเราเจตนาไม่ดีครับ แต่เมื่อไหร่ก็ตามครับที่คุณแสดงออกว่าเราเห็นอกเห็นใจ นะครับมันพลาดไปแล้วเพราะงั้นเนี่ย คราวหน้าคราวหลังก็พยายามอย่าให้พลาดแบบนี้อีกนะคุณก็รู้นี่เวลาพลาดเนี่ยเราก็จะเจอปัญหา1 2 3 4แต่เอาแหละฉันก็เห็นอกเห็นใจคุณว่ามันพลาดไปแล้วเราไม่สามารถแก้อะไรได้แล้วเพียงแต่ว่าในอนาคตเราค่อยมาหาวิธีการแก้ไข คุณได้ใจเต็มๆครับคุณได้ใจสมอง reptilian brain สมองสัตว์เลื้อยคลานของแฟนของคุณเต็มๆแต่ถ้าคุณทำตรงกันข้ามนะครับคุณขับขี่แบบนี้วันหนึ่ง นะครับคุณอาจจะตายเป็นศพไปเลยก็ได้แล้วถ้าคุณตายไปแล้วเนี่ย ฉันเอาผัวใหม่ นะครับไอ้ต่างๆพวกนี้นะครับที่บางทีเราไม่ได้ ตั้งใจที่จะพูดแรงๆเพราะเจตนาเราแค่อยากที่อยากให้เขาเลิกพฤติกรรมแบบนี้เพียงแต่ว่าคำพูดเหล่านี้ทำให้คนเจ็บครับ มนุษย์วิ่งจากความเจ็บปวดไปหาความสุข เพราะงั้นเนี่ยส่วนใหญ่ทำตรงกันข้าม แต่หากในวันที่โลกไม่เป็นไปตามที่เราคิดแฟนกลับซ้ำเติมเราอีกคือขับรถเอาหัวทิ่มลงคูเนี่ยนะครับแล้วแฟนก็ ซ้ำเติมอีกด่าอีกนะครับจะยิ่งทำให้เขารู้สึกว่าโลกและคนใกล้ตัวโหดร้าย ทำให้มนุษย์อยากหนีห่างจากความเจ็บปวด เขามองว่าคุณคือความเจ็บปวด คราวนี้เวลาคุณจะพูดอะไรก็ตามแต่มันจะมีอาการไม่ฟังแล้วครับ เวลาที่บางทีคุณหวังดีคุณอาจจะพูดกับมันดีๆไม่ฟังแล้วครับเพราะอะไรครับ อะไรก็ตามแต่ที่สมองมองว่าเป็นศัตรูไปแล้วจะไม่ฟัง ถ้าเขามองว่าเราเป็นศัตรูไปแล้วจะไม่ฟังครับ เวลาที่อีกฝ่ายมองว่าคุณเป็นศัตรูต่อให้คุณทำดีมันจะมองว่าคุณสร้างภาพ คุณต้องถ้าเกิดว่าเวลาคุณอยากให้ใครเปลี่ยนอะไรเนี่ยนะครับอย่าไปด่าแต่ใช้วิธีการกดดันมาจากภายใน สมมติว่าเราอยากให้ลูกกินข้าวเยอะๆนะครับ คุณต้องกดดันมาจากภายในครับอย่าบอกว่าเนี่ยทำไมลูกไม่กินเนี่ยนะครับเล่นแต่โทรศัพท์มือถือเล่นแต่เกมนะครับดูหนังฟังเพลงนะครับดูนู่นนี่นั่นต่างๆพวกนี้เดี๋ยวทำให้จอประสาทเสียหรอกนะครับไม่ยอมกินข้าวกินน้ำนะครับเด็กบ้าอะไรเนี่ยนะครับแล้วก็ตีตีตีครับลูกไม่เปลี่ยนครับ แต่ถ้าคุณอยากให้เขากินข้าวเนี่ยคุณบอกว่าเนี่ยถ้าหนูไม่กินข้าว คราวนี้หนูตัวหนูจะไม่โตเวลาหนูไปโรงเรียน แล้วเพื่อนมาชกต่อยหนู หนูตัวหนูจะเล็กกว่า และตอนนั้นป๊าป๊ากับหม่าม้าไม่อยู่นะไม่ได้ช่วยหนูหนูต้องช่วยตัวเอง พอหนูตัว เล็กมากๆเนี่ยนะครับหนูตัวไม่โตเนี่ยโดนรังแก เด็กเกิดอะไรขึ้นเกิดการรู้สึกถูกกดดันมาจากภายในครับ เพราะอะไรครับเพราะมนุษย์วิ่งจากความเจ็บปวดเรากำลังบอกว่าถ้าไม่กินคือความเจ็บปวดถ้ากินน่ะคือความสุขตัวมันจะใหญ่ขึ้นสู้เพื่อนได้นะครับ